เค โอ ช่วยอะไรบ้าง เรามาฟังกันค่ะ ข้อ หนึ่ง ช่วยดีท็อกเลือด บำรุงเลือด กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะ ข้อ สอง หลอดเลือดหัวใจ ส่งเสริมการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ข้อ สาม เส้นเลือดหัวใจตีบ ช่วยป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรง สี่ เกล็ดเลือดต่ำ เพิ่มเลือดแดงในร่างกายให้อยู่ในภาวะสมดุล ห้า โรคหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เพิ่มพลังแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ข้อ หก ค่ะ โลหิตจาง ช่วยเพิ่มระดับฮีโมโกลบิน ช่วยรักษาภาวะโลหิตจาง และข้อ เจ็ด เลือดเป็นพิษ ไขมันในเลือด ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ทั้ง เจ็ด ข้อที่กล่าวมา เค โอ ช่วยได้ตรงจุดได้เลยนะคะ เค โอ กล่องแดงกล่องนี้นะคะ ประกอบด้วยสารสกัดธรรมชาติถึง เก้า ชนิด เกรดพรีเมียมด้วยนะคะ ข้อแรกก็คือสารสกัดจาก krill oil ค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ บรอกโคลีค่ะ ข้อที่ สาม เมล็ดองุ่น สี่ ใบบัวบก ห้า แอปเปิลโดยเฉพาะแอปเปิลเขียวนะคะ หก ค่ะ L-arginine เจ็ด โครมิฟิโคลิเนต แปด สาหร่าย ข้อ เก้า โคเอนโซคิวเทน สารสกัดทั้ง เก้า ชนิดนี้นะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติเกรดพรีเมียมเลยค่ะ รับรองว่าทานแล้วไม่มีสารตกค้างในร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด การไหลเวียนเลือด เลือดไหลเวียนไม่ดีทำให้เกิดอาการมึนงง ปวดหัวเวียนหัว ไมเกรนนะคะ บ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากัน อาการเหล่านี้นะคะ ดูแลได้ด้วย เค โอ กล่องแดงกล่องนี้ครูจาแนะนำทุกๆท่านเลยค่ะ